ฮ่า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  Merry Christmas มาพบกันอีกแล้วนะครับหนูหนู ผมจะพาไปพบกับ มนุษย์ที่แปลกประหลาดที่หมาต้องหนี นั่นคือเจ้ามนุษย์ต่างดาว
สวัสดีครับพี่น้อง ไม่ต้องตกใจ เรามาอย่างเป็นมิตร
เฮียพูดแต่คำนี้สัตว์มึงพูดคำอื่นไม่เป็นหรือไงโอ้ยควาย
เคี้ยวเคี้ยว
ก็พูดได้แต่คำเนี้ยพ่อมึงพ่อมึงพากูพูด สัตว์พ่อกูตายไปตั้งนานแล้วเฮีย ก็กูพาพ่อมึงมานี่อ่ะมึงพ่อมึงยังไม่ตายมึงดู มึงดูพ่อมึงมึงดู สวัสดีลูกพ่อหน้าดีกว่าลูกอีกแล้วเนี่ย มึงใช่พ่อลูกกูกูไหมวะ เฮียไม่ใช่พ่อกู อ้าวกูนึกว่าพ่อมึงนี่หว่า ไปไปดูพ่อมึงตัวจริง
สวัสดีลูก พ่ออยู่ภาคอะไรวะเนี่ย อินเดียลูกเห็นม้าไหมน่ะเห็นม้าไหม กูไม่เห็นกูไม่ได้อยู่กับมึงสัตว์
พอเหอะควาย พ่อลูกแม่งอะไรด่ากันชิบหายเลย โอ้โหโหโหเห็นแล้วใช่ไหมครับว่าเขาแปลกประหลาดขนาดไหน เรามาหาคนอื่นกันดีกว่านะครับ ไปสัมภาษณ์น้องหมากัน
ห้องมาดิ
ห้อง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 
สวัสดีฮะ ผมชื่อห้อง ไอ้มนุษย์ต่างดาวตั้งให้เมื่อกี้ วันนี้ เราจะพาไปดู เพื่อนผมนะครับ เฮ้เฮ้หวัดดีหวัดดี โชกี้เอ้ยไม่ใช่ไอ้ห้อง ห้องเป็นไงบ้างวะ สบายดีว่ะกูเพิ่งเจอกับมนุษย์ต่างดาว เหรอมึงเจอเหรอ
เอาเหรอมึงเจอเหรอ
โอ้ยข้าอยากเห็นจังเลยพาข้าไปดูหน่อยสิ โอเค เดี๋ยวจะพาไป เฮ้ยไอหัวเมง กูไม่ใช่หัวเมงกูชื่อดาว อ่ะก็เห็นหัวมึงเมงกูเลยเรียกกูไม่รู้จักชื่อมึง เออกูบอกก็ได้กูชื่อแฮร์รี่พอตเตอร์ แฮร์รี่พอตเตอร์พ่อมึงสิมึงมีไม้ไหมมึงมีไม้ไหม กูไม่มีเว้ยกูมีแต่หัวเหม่งมึงเห็นไหม สมองเยอะมึงอะเพื่อนกูอยากเห็นมึงไปไปหาเพื่อนกู โอเค สวัสดี เจ้า หู หูยาน อะไรไอ้หัวเหม่งมาว่ากูหัวยาน กูชื่อดับเบิลด็อกเว้ย
โอ้
เหรอ ชื่อดับเบิลด็อก กูนึกว่าหูยาว
เหรอ
ไอ้ควายเอ้ย บักหัวเหม่ง บักหูยาว บักหูตึง บักหัวเหม่งมึงออกไปจากบ้านกูเดี๋ยวนี้ โอ้ย บักห่าแดกดากมึงเอ้ย
โอ้ยพอแล้วนะครับ ทุกท่าน บ๊ายบาย เดี๋ยวการ์ตูนมันจะทะเลาะกัน